ไอพวกตัวจิ๋วทั้งหลายนี่แหละหลังแกคนที่มีทางสู้เออฉันไม่ชอบไฟฮ้ยฉันไม่ชอบจริงๆเลยฮะหลังแกมันอ่อนหัดจริงๆทำอะไรฉันไม่ได้เลสักนิดเพื่อรุนพ่อโว้ยถ้าปล่อยคือเสียงนะกลับไม่ให้พักเลยใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับพี่ชายลองชิมนิดมาเป็นยังไงเฮ้ย เอามาจิ้มฟันมันตีคนอื่นมันไม่ดีรู้ไหมรู้ไหมอืมชะว่าไปแล้วมีดของฉันก็สวยดิบกันนะเนี่ยงั้นมาลองเจอมีดของฉันน่ะแมะมีเยอะเลย <c oughs> มีดของแกมันไม่สวยเว้ยและฉันก็มีเล่ด้วยเอาล่ะหัดตุลแกมาสิให้ฉันอัดสนิทดียากกว่าจะมาได้นะ ลำบากฉันแทบแย่นะขอโทษทีพอดีฉันใช้เวลาทําใจนานไปหน่อยนะไม่หน่อยแล้วไม่ต้องมาพูดเลยทางนี้เป็นหน้าที่ของฉันเองนายรีบตามพวกมันไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วงไหวแน่นะงั้นงั้นฉันไปก่อนแล้วกันฮึบไว้เสร็จภาร,รกิจแล้วไปกินพิซซ่ากันนะได้เสมอนแนนะแต่เรื่อพิซซ่าของต้องเอาไว้ก่อนนะเอาละเธอทางนั้นจะเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยฮะ และผมมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจะฟังข่าวไหนก่อนฮนะทำ hey, ไมต้องมีข่าวร้ายด้วยนะฮะครัแมนทั้งหมดนี่เป็นฝีมือฉันอย่างนั้นเหรอโถอยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยสวัสดีอะไรน่ะสกุลนั้นเหรอไม่<า>ไม่บอก <laughs> อะไรกันไม่ตลกนะครับคุณทีวีแมน สรุปแล้วเขาเป็นมิชใช่ไหมอะหรือว่าศัตอู